มีเรื่องมีเรื่องเอ่อคนคนคนพูดเรื่องสาระนะว่า ไม่มีสาระ ชอบที่พี่หมออ้ำบอกว่า สาระของแต่ละคนไม่เหมือนกันสาระในชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ไหมแม่ บางคนการกินนี่ก็คือสาระของชีวิต ได้อยู่กับคนที่ตัวเองชอบ
สาระ
ก็คือสาระของชีวิต
สาระที่ดี
ทุกคนมีสาระไม่เหมือนกันแต่ที่ทุกคนไม่ควรมีแน่ๆคือ
สารแหน่
สาระแนในชีวิตคนอื่น <laughs> ทุกคนมีสาระในชีวิตไม่เหมือนกันแต่ที่ทุกคนไม่ควรมีแน่ๆคือ
สารแหน่
สาระแนในชีวิตคนอื่น
แรงมาก
<laughs> มีคนพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้พูดพี่พี่หมออ้ามเป็นคนพูด
ตอบยังพอเพียงกันนะคะสารแห
อืม
แล้วก็มีคน
น่
ใช่
ชอบหลุดคลิปพี่เอกไปลง YouTube
อืม
ตัดอย่างเงี้ยค่ะตัดเป็นช่วงไปลง
<coughs> หาว่าฉันไม่มีสาระ แต่เอาคลิปฉันไปทำข่าวได้ยอดวิวได้ยอดวิวไม่เคยให้เครดิต นะฮะไปปั่นข่าวเอาไปเป็นข่าวเรียกกระแส ไม่มีสาระแต่เอาไปทำข่าวได้ข่าวได้ยอดวิว อันนี้เรียกว่าอะไรสาระแน ว่าฉันไม่มีสาระแต่ดูดคลิปฉันไปลงใน YouTube ได้ยอดวิวได้ค่าโฆษณาโดยไม่เคยให้ค่าลิขสิทธิ์ฉันละเมิด ละเมิด นี่เรียกว่าอะไรอันนี้เรียกว่าสาระแนนะฮะ ขอบคุณที่ว่าฉันไม่มีสาระแต่ตามดูฉันทุกวันดูไม่หยุด
หนูจะไปว่าทำไมล
วิจารณ์ไม่หยุดู
ก
ขอบคุณ
พวกนี้เขาอาจจะเป็นแฟนพันธุ์แท้หนูก็ได้นะคะ
ก็ว่ามันสาระแนไงแม่
ไม่พวกนี้เขาเรียกว่าแฟนพันธุ์แท
เกลียดกับ
โอเค
ได้
้
อ๋อแฟนมันแท้โอเคโอเคโอเค
ได้แฟนตัวยง
อืม ได้แฟนตัวยง
อืมอืม
พวกนี้เพิ่ม engagement ลูก
อืม
เพราะอย่างน้อยเขาเพิ่มยอดวิวให้
อืมขอบคุณนะคะ
อืม
ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตไม่หยุดหย่อน
<laughs>
ถึงแม้จะมาสร้างความชิบหายก็ตาม
แม่ด่าแล้วหนึ่ง
แล้วเห็นนะที่ไม่ต้องไม่ต้องส่งมาให้ดูที่เห็นนะที่เขียนข่าวว่าอะไรไปไปว่าฉันอุ้มบุญอุ้มอะไรอ่ะ ฉันฟ้องแน่ครั้งนี้ฉันไม่ให้อภัยด้วย ฉันบอกแม่ฉันแล้วอันนี้ฉันฟ้อง แล้วฉันฟ้องสำนักข่าวนะฉันไม่ได้ฟ้องคนที่โพสต์
เดี๋ยววันนี้จะมี birthday อีกเหมือนเดิม
ฉันฟ้องสำนักข่าว ระวังตัวให้ดีฉันไม่ให้อภัยแล้วครั้งนี้ฉันฟ้องแน่
พระจะลงโทษ
วิจารณ์กับหมิ่นประมาทไม่เหมือนกันนะฮะวิจารณ์กับหมิ่นประมาทไม่เหมือนกัน หมิ่นประมาทนี่คือเรื่องเท็จ นะฮะเขียนให้คนอื่นได้รับความเสียหาย อันนี้เรียกว่าหมิ่นประมาทนะฉันไม่ให้อภัยแล้วครั้งนี้ฉันฟ้อง ลาทุกคนไปก่อนนะครับแบตหมดแบตหมดแล้วฮะ มินยงลาแล้ว